สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการทำตัวหนาตัวเอียงและการขีดเส้นใต้ใน Google Slides กันนะคะ อย่างแรกพิมพ์อะไรก็ได้ที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นพิมพ์หัวข้อว่า Google Slides ค่ะ พอได้หัวข้อแล้วก็จะแตะองค์ประกอบตามความชอบได้เลยนะคะ สังเกตแถบเมนูด้านบนซ้ายจะเห็นตัว B จะเป็นการทำให้ตัวอักษรหนาขึ้นค่ะ ต่อมาเราก็เลือกสไตล์ฟอนต์ที่เราชอบได้เลยค่ะ โดยเมนูฟอนต์จะอยู่มุมขวาบนเป็นตัวอักษร A ค่ะ การทำให้ตัวอักษรเอียงคือกดที่เครื่องหมายทับข้างๆตัว B ได้เลยค่ะ แค่นี้หัวข้อก็จะเอียงแล้วค่ะ การขีดเส้นใต้ก็สามารถกดปุ่มเมนูถัดมาได้เลย สัญลักษณ์ตัว U มีขีดด้านล่างค่ะเรามาใส่สีให้หัวข้อเรากันค่ะ กดที่ตัว A มุมซ้ายบนแค่นี้แล้วก็สามารถเลือกสีที่ชอบได้แล้วค่ะ หัวข้อรองก็สามารถทำแบบเดียวกันกับหัวข้อใหญ่ได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะลองใส่เนื้อหาสไลด์ค่ะ โดยไปที่ปุ่มบวกด้านมุมขวาบนและเลือกคำว่าข้อความได้เลยค่ะ และเราสามารถพิมพ์เนื้อหาที่ต้องการได้เลยค่ะ เลือกฟอนต์จัดองค์ประกอบ เลือกขนาดของฟอนต์ตามความชอบได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ตามแบบที่เราต้องการแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย